หลังเลิกงานมาปันเอ้ยงามค่ะผักเสี้ยนพุ่นน่ะ ยาวสาบลาบอยู่พุ่น ก็สิเก็บเอาจักหน่อยพี่น้อง มันยาวเหมือนกันพุ่น งามงามเนาะพี่น้องเนาะงามคัก เสียงผักเสี้ยนพี่น้อง งามค่ะ เห็นต้นกระเดา งามงามสะเดา แต่บ่ทันได้เก็บมื้ออื่นจั่งสิมาเก็บแต่ว่าต้นนี้งามอีหลีพี่น้อง งามอีหลี ยอดงามพร้อมแต่ว่ามันสูงอยู่ใต้สะพานหมาเหมือก็ขี้ใส่บ่ได้ดอกแต่ว่างามพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่ง ต้นสะเดางามงาม พามาเก็บอันต่อพี่น้อง พามาเก็บอัน ขี้เหล็กต่อพี่น้องนี่ มื้อนั้นอันเอาไปแกงคือแซ่บอยู่พี่น้องอันนี้บ่ทันได้เอาพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ มักยอดแบบนี้พี่น้องพอดีแซ่บ พอดีแซ่บหลายอยู่อยู่ทางต้นเตี้ยๆพี่น้องกันต้นอัน สูงๆมันสูงโพดไปปีนเลยสิ แอวหักตาย นี่ส่ำนี้พอดีกิน พี่น้องพอดี นี่คือยอดสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไว้ดีๆ พอดีมัน ใบมันมันพี่น้อง พอดีแซ่บ ข้อยพัดมักแบบนี้พี่น้อง เพราะว่ามันมัน ยอดอ่อนๆ มันผสมเนี่ยยอดอ่อนหลายมันขม ข้อยบ่มัก ก็แล้วแต่ผู้มักดอกเนาะพี่น้องเนาะ พอดีเก็บพี่น้อง ต้นน้อยๆ เนี่ยบ่อึดอยู่แถวบ้านข้อย ต้นใหญ่ข้อยบ่ไปเอาเด้ มันสูง บ่อึดต้นเตี้ยๆ พี่น้อง มันเป็นหมากต้นอันนี้มันโล่งพี่น้อง ในมันน่ะแหม มันก็เป็นยอดบาดนี่ เขาเจ้าบ่ตัด เขาเจ้าบ่ตัดถิ่มนะ พอดีเอา นี่ ยอดพอดีงามพี่น้อง นี่นะ พอดีกินซ้ำนี่ข้อยมัก เห็นบ่ หมู่บ้านพี่น้องอยู่ข้างนี่ล่ะ คันบ่เก็บจักหน่อยนี่ อัน แก่ได้บาดบ่แซ่บพี่น้อง บ่อึดคนพี่น้อง พี่น้องมีแต่เบี้ยอันสะเดาเด้อพี่น้อง แม่นเบิดนี่ ต้นมันนั่น อยู่นี่แหละพี่น้อง มันหักลงเห็นบ่ มันก็เป็นเบี้ย อันนี้เก่า เว้าให้ฟังพี่น้อง นี่ เขาเจ้าบ่อึด จักหน่อยแฮงเด็ดแฮงงาม คันเขาเจ้าบ่ดุดนี่ถิ่มพี่น้องนี่ เบี้ยมัน ก็อยากขุดไปให้ผู้เจ้าปลูกเด้ ผู้ใดอยากได้พี่น้อง <laughs> ก็อยากขุดไปให้ผู้เจ้าปลูกนำ ก็อยากได้มีที่อ่ะ ผู้ใดมีที่พี่น้อง ก็อยากขุดไปให้ปลูกเด้ ได้อยู่พี่น้องหลาย บ่อึดดอก ยาวจนฮอดพุ้น มันเป็นต้นเก่าแล้วมันเป็นในเนาะ สิเบิ่งทรงมันสิเป็นในเนาะพี่น้อง ให้เว้านี่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ข้อยมักแบบนี้มันๆ พี่น้อง แบบนี้ล่ะข้อยมักมันพี่น้อง เก็บเอา บางคนก็มักยอดอ่อนๆ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง เว้าหมายถึงว่าหลายพี่น้อง จนฮอดพุ้นล่ะ พุ้น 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 บ่อึด มีแต่เบี้ยอันต้นสะเดาพี่น้อง บ่อึดเด้ ยอดมันอ่อนพี่น้อง เอาได้อยู่ยอดอ่อนพุ้น ข้างในพี่น้อง ข้อยสิพาซุเจ้าไปเก็บอีกจักหน่อย นี่ ยอดมันนี่ มีแต่เบี้ยสะเดาเนาะ หลายกก เอาซื่อๆ ซะ เด็ดเอาไปปลายมัน พุ้น ข้างในพุ้น จะนอดพุ้นวะ นี่ พอแล้วบาดพี่น้อง ข้อยสิเมือแล้วเด้อพี่น้องจ้า สิเมือแล้ว เก็บอีกก่อนจักหน่อยก่อน ยังเก็บยังมันค่ะ เก็บเอาอีกก่อนนะ นี่ พอดีเก็บ นี่ นี่มันเป็นฝักจังซี้พี่น้อง เบิ่งง่ายสะเดานะ ขี้เหล็กบ้านเฮานั่นล่ะ คันว่าสิว่าก็ได้ อุ้ย เบี้ยหลายอีหลีพี่น้อง เบี้ยมันเนี่ยพุ้นน่ะ เบี้ยน้อยๆ นะ เต็มจนฮอดพุ้น มันเป็นกกผักขี้เหล็กเก่าอยู่นี่ เขาเจ้าตัดต้นมัน มันติดถนน นี่พี่น้อง เดี๋ยวเอายอดนี่ก่อน เขาจังสิ พุ้น เอาบ่ถึง พี่น้อง แล้วว่าแต่ว่าอันสิเมือล่ะ บอกพี่น้องว่าสิเมือล่ะ <laughs> เอาอีกก็ได้พี่น้องเด้อ เอา แฮงมัน ยอดนี่ก็ได้ แฮงมันพี่น้อง ม่วนเด้อ เก็บไปเรื่อยๆ เฮิ่น คักคือหยังนี่ตัว คันได้เข้าป่านี่เบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ได้ <laughs> ไผอยากได้บอกเด้อพี่น้อง ในสวีเดนข้อยสิขุดไปให้ เบี้ยสะเดานี่ เบี้ยสะเดาน้อยพี่น้องเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า ไผอยากได้ทักมาเลยเด้อจ้า สวัสดีทุกผู้ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า